สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะ ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านเลยค่ะ มาแล้วพลังงานชาวราศีกุมภ์นะ เรามาดูกันสิว่า กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ในช่วง 2-3 วันนี้นะคะ ขอพลังงานชาวราศีกุมภ์ทุกท่านเลยค่ะ กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในช่วงที่คุณเข้ามารับชม 2-3 วันนี้ค่ะ ชาวราศีกุมภ์ใบแรกเลยนะคะ Knight Ace of Cups ค่ะ แล้วก็ King of Pentacles นะคะ ชาวราศีกุมภ์ คุณกำลังมีช่วงเวลาแห่งความสุขนะ คุณรู้ไหม ว่าคุณกำลังได้พบเจอเนื้อคู่ ได้เกิดความสุข ความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของคุณ คุณกำลังได้ จับต้องกับความฝัน ของคุณที่คุณอยากที่จะให้มันเกิดขึ้นจริง ไม่ว่าตอนนี้คุณมีพลังงานอะไรก็แล้วแต่ คุณเชื่อมั่นไหมว่านี่คือ Ace of Cups ค่ะ การเริ่มต้นแห่งชีวิตใหม่เกิดขึ้นกับคุณแล้ว คุณกำลังได้พบเจอสิ่งที่คุณตามหา สิ่งที่คุณรอคอย ไม่ว่าสิ่งนั้นจะคืออะไรก็ตาม คุณกำลังได้ค้นพบในสิ่งสิ่งนั้น คุณอาจจะค้นพบความสุขของตัวคุณเอง คุณอาจจะค้นพบ งานอดิเรกของคุณ คุณอาจจะค้นพบสิ่งที่คุณอยากที่จะทำ คุณอาจจะค้นพบความรักครั้งใหม่ หรือว่าความสุขครั้งใหม่ของคุณ คุณกำลังตามหาอะไรอยู่ คุณกำลังที่จะได้รับสิ่งนั้น King of Pentacles คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากใครบางคนที่เป็นชาวธาตุดินหรือว่าธาตุน้ำ หรือว่าคุณกำลังได้พบเจอเนื้อคู่คนรักของคุณ ซึ่งเป็นคนไกลหรือว่าเป็นคนที่ร่ำรวยมั่งคั่งเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือถ้าไม่ได้ร่ำรวยมั่งคั่งคนคนนี้ก็มีทุกอย่างพร้อมค่ะ หน้าที่การงานแล้วก็การเงิน มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง friendly แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์มากๆ เรียกได้ว่าเป็น soulmate ที่เข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่จริงๆนะคะ และถ้าอะไรบางสิ่งบางอย่างมันไม่คลี่คลาย ก่อนหน้านี้มันจะเริ่ม มีความสุข คลี่คลาย เบาสบาย สบายใจขึ้นในช่วงนี้นั่นเองนะคะ และถ้าคุณรู้สึกว่าอยากที่จะเริ่มต้น ทำอะไรกับตัวเอง เช่น การลงทุน การ เรียนต่อ การเรียนรู้หาข้อมูล หรือว่าอยากที่จะเพิ่มเติมในส่วนของการ หยิบจับนะคะ อะไรขึ้นมาทำธุรกิจทำงานอดิเรก หรือว่าหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็ได้เลยทีเดียว เพราะว่าเป็นพลังงานของการขึ้นมาในเรื่องของหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้ หมายถึงว่าไพ่อยากให้คุณลุกขึ้นมาในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้เกิดผลลัพธ์ที่คุ้มค่ากับการรอคอย นั่นหมายถึง King of Pentacles คือคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ ได้ทรัพย์สินได้เงินมาได้ความร่ำรวยมั่งคั่งมาจากการสร้างด้วยตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้มันมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกอิ่มตัวกับบางเรื่อง อาจจะต้องลุกขึ้นมาที่จะ ค้นคว้าหาอะไรใหม่ๆนะคะ activity ใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ มันอาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเซ็งๆในช่วงนี้นะคะ เบื่อๆนะคะ อาจจะไปทำกิจกรรมใหม่ๆ ทำให้คุณรู้สึกมีพลังงานที่ดีๆ แล้วพอคุณมีพลังงานที่ดีปุ๊บ คุณจะมีความรู้สึกของความสุขหลั่งสาร ความสุขของคุณ และทำให้คุณได้มีไอเดียในการต่อยอดในบางเรื่องที่คุณอยากที่จะทำในชีวิตค่ะ เรียกได้ว่าเป็นพลังงานที่สวยงามมากๆเลยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าการทำธุรกิจ หรือว่าการต่อยอดไปในเรื่องของ การอยากที่จะ สร้างอะไร ให้กับตัวเองเป็นชิ้นเป็นอันนะ คุณอาจจะลงทุนหรือว่าคุณอาจจะทำไร่ทำสวน คุณอาจจะทำอะไรก็ได้ ก็ตามแต่ค่ะ สามารถที่จะอดทนอดใจรอกับการเก็บเกี่ยวนะคะ ของตัวเองหน่อย เก็บเกี่ยวผลผลิตกำไรนะคะ บางเรื่อง เรียกได้ว่าก็จะต้องอดทนหน่อยในช่วงนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกมันอาจจะมีอะไรที่ดูอึดอัดดูเบื่อๆนะคะ เต็มอิ่มกับบางเรื่องนั่นเองค่ะ หากิจกรรมให้กับตัวเองนะคะ และในการตัดสินใจอะไรบางอย่างในช่วงนี้ก็จะต้องใจเย็นๆจริงๆนะคะ จะทำอะไร จะลงทุนอะไร จะเรียนรู้อะไร ก็คือต้องคิด เป็นเหตุและผล ประมวลผลก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะ 1 2 3 4 นะ จะไปต่อได้ไหมนะคะ เพราะนั้นต้องศึกษาหาข้อมูลดีๆก่อนนะคะ ถ้าอยากที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆกับตัวเองค่ะ ชาวราศีกุมภ์สวยงามมากๆเลย Four of Pentacles นะคะ หวงแหนสมบัติของตัวเองให้มากที่สุดเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องแบบว่าเขียมหน่อยนะคะ เรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องของรายรับรายจ่ายนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าในช่วงนี้อยากจะหยิบจับทำอะไร บางทีบางครั้งมันก็อาจจะดูยาก แต่บางอย่างมันก็อาจจะดูง่าย เช่นการลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่าง เราอาจจะไม่ต้องใช้เงินก็ได้ อาจจะใช้ในการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนในการเอาเวลาไปเรียนรู้ แล้วก็หาเพิ่มเติมข้อมูลในนั้น มาเป็นอะไรที่เสริมไอเดียใหม่ๆกับการงานหรือว่าอาชีพของตัวเองหรือว่าธุรกิจของตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วก็ในการวางแผนเรื่องของการเงินนะคะ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ยังไงนะคะ การเขียนประหยัดมัธยัสถ์แล้วก็การหวงแหนสมบัติของตัวคุณเองนะคะสำคัญมากๆ อาจจะมีใครเข้ามาขอความช่วยเหลือหรือว่าเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า ต้องคือเข้ามาให้คุณรู้สึก ช่วยเหลือเขานะคะ หรือว่าเข้ามาขอความช่วยเหลือให้คุณ support เขา หรือว่าเข้ามาพูดอะไรบางอย่างที่อยากให้คุณช่วยเหลือเขาเอง โดยที่เขาไม่ได้เอ่ยปากขอนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังเช่นกันนะคะ The World เกิดขึ้นค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ออกสู่ อะไรใหม่ๆของตัวเองนะคะ เรียกได้ว่า The World ก็คือการกำเนิดเกิดใหม่ การเริ่มต้นใหม่ อะไรใหม่ๆ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง การเดินทางไกล หรือว่าการลงทุน การทำกิจการธุรกิจ การเติบโตนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆกับตัวเองมากๆเลย เช่นอาจจะเป็นอะไรที่ทำจากออนไลน์ หรือว่าอะไรที่ทำจากเกี่ยวกับธรรมชาติแบบนี้นะคะ อะไรที่ส่งเสริมเกี่ยวกับธรรมชาติ ความอุดมสมบูรณ์ หรือว่าการพัฒนา หรือว่าในโลกออนไลน์แบบนี้ค่ะ มันอาจจะเป็นอะไรใหม่ๆทำให้คุณได้ทำเงินแล้วก็ทำงาน หรือว่าจะส่งเสริมให้คุณได้รู้สึกว่ามันสดชื่นมากๆ ถ้าคุณรู้สึก เบื่อกับอะไรหรือว่าอิ่มตัวกับอะไรนะคะ อาจจะออกไปหากิจกรรมใหม่ๆ เดินทางใกล้ๆไปเช้าเย็นกลับเพื่อเรียก energy พลังงานของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีจากแดนไกลทางไกลด้วย เช่นกันนะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะมี ได้เดินทางบ่อยๆในช่วงนี้นะคะ เดินทางบ่อยๆนู่นนี่นั่นทำงานตรงโน้นตรงนี้หรือว่ารับจ็อบอะไรก็ตามแต่ก็วางแผน plan ให้ดีนะคะ มีแผนสำรองในการเดินทางนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกใช่ไหมคะ ก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพกันด้วยเช่นกันนะคะ ก็วางแผนให้ดีๆค่ะ 1 2 3 4 นะคะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากใครที่มาจากแดนไกลทางไกลนะคะ อย่างที่พูดไปอาจจะเป็นพลังงานธาตุลมด้วยนะคะที่เข้ามาแล้วก็เรียกได้ว่า Five of Swords บางเรื่องก็อาจจะต้องใจเย็นในการคุยการเจรจานะคะ จะคุยใจเจรจาการพูดคุยอะไรก็ หา ถ้อยคำคำพูดค่อยๆคุยค่อยๆเจรจาค่อยๆเคลียร์นะคะ บางทีบางครั้ง intuition ของคุณสัญชาตญาณของคุณนะคะ หนึ่งถ้วยกำลังนำพาให้คุณได้ออกไปสู่อะไรใหม่ๆกับตัวเอง คุณอาจจะได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่มาจากโลกออนไลน์ หรือว่า พบเจอกับเขาคนนั้นผ่านการเดินทางก็ได้เช่นกัน หรือว่าผ่านการได้ตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโตมา แล้วก็ได้พบเจอกับเขาคนนี้นะคะ เธอหรือเขาคนนี้อย่างที่บอกค่ะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ มีเสน่ห์ friendly ดูอบอุ่น แล้วก็เป็นคนที่มี energy พลังงานที่ดีมากๆ บางท่านมีเกณฑ์ได้ เดินทางกลับบ้านนะคะ กลับไปเยี่ยมครอบครัวนะคะ หรือว่า กลับไปยังสถานที่ไปพักผ่อนอาจจะเป็นช่วงวันหยุดนะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปพักผ่อนในช่วงวันหยุดหรือว่า plan อะไรบางสิ่งอย่างที่ plan มานานแล้วก่อนหน้านี้นะคะ The Fool ค่ะ ความสนุกสนาน ความอิสระเสรีภาพจะนำพาให้คุณได้ค้นพบความสุขที่แท้จริงของคุณ เพราะว่าบางท่านอาจจะตามหาความสุขของตัวเอง คุณอาจจะชอบอยู่ในสถานที่สงบ แล้วก็ธรรมชาตินะคะ มันทำให้คุณรู้สึกมี energy พลังงานที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณอยากเริ่มต้นคุณสามารถทำได้เลย ไม่ว่าความฝันคุณจะคืออะไรก็ตาม แต่ว่าในสิ่งที่ไพ่ต้องการจะสื่อในช่วงนี้ มันเป็นเรื่องของการจะทำอะไรต้องใช้เหตุและผล แล้วก็ใจเย็นให้มากๆ ถ้าอะไรที่มันรู้สึกว่าอิ่มตัวคลุมเครืออึดอัด หรือว่าเดิมๆเบื่อๆ ก็ออกไปหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง อาจจะไปสวนสาธารณะ ไปว่ายน้ำนะคะ หรือว่าขับรถไปเช้าเย็นกลับอะไรบางอย่าง หรือว่านั่งรถ ไฟไปเที่ยวหรือไปออกไปสู่อะไรใหม่ๆอะค่ะ The World มันเป็นการเปิดโลกอะไรใหม่ๆ จะทำให้คุณได้พบเจอ energy พลังงานใหม่ๆ อาจจะทำให้คุณได้ค้นพบอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณรอคอยและที่คุณตามหาก็ได้เช่นกันนะคะ มี พลังงานของ Divine Feminine นะคะ ความรู้สึกของความผูกพันของความรักใครบางคนส่งมาหาคุณ คุณอาจจะได้พบรักพบเจอกับใครบางคนที่เป็นคนต่างชาติหรือว่าคนไกลนะคะ ใครที่ on แอปพลิเคชันอยู่แอปหาคู่ ก็ อาจจะมีใครเข้ามารู้สึกว่าถูกชะตาถูกชะตาต้องตาต้องใจช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คุยอย่างมี คุยกันแบบเพื่อนไปก่อนนะคะ มันอาจจะมีพลังงานดึงดูดเกิดขึ้น หรือว่า เธอหรือเขาคนนั้นดึงดูดมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นพลังงานของ soulmate ที่ได้เจอกันแล้วมันรู้สึกถูกชะตาต้องตาต้องใจนะคะ เพราะฉะนั้นคุยแล้วก็เรียนรู้ไปก่อน ใครที่คุยกับใครออนไลน์ก็ระวังมิจฉาชีพด้วยค่ะ มีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะคะ อะไรที่มันไม่เคลียร์นะคะ การสื่อสารอะไรติดขัดก่อนหน้านี้อาจจะได้รับการติดต่อพูดคุยการเจรจานะคะ การประนีประนอมนะคะ บางท่านอาจจะมีผู้ใหญ่คอย support หรือว่าคอยช่วยเหลือในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของอะไรที่มัน เหมือนกับว่า สุดโต่งไปก็ไม่ดีค่ะ อะไรที่รู้สึกว่ามันแบบเหมือนสุดโต่งมากเกินไปนะคะ อาจจะ สนุกสนานมากเกินไปกับตัวเอง กลายเป็นว่ามันอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดก็ได้ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังเดินออกไป มันมีความเสี่ยงอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงในเรื่องของอะไรก็ตาม ถ้าในวันนี้คุณคิดที่จะวางแผนในเรื่องของการลงทุนในการเงินนะคะ ที่คุณจะได้มีเงินเข้ามาในกระเป๋าหลายช่องทางมากขึ้น คุณอาจจะมีการวางแผนเรื่องของการเงินในอนาคต หรือว่าวางแผนเรื่องของการเงินที่จะลงทุนหุ้นออนไลน์ หรือว่ากองทุนรวมอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะสร้างรากฐานไม่ให้เกิดความเสี่ยงในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ยิ่งเราไม่ได้ลงทุนอะไรเลย มันจะยิ่งทำให้เรามีความเสี่ยงมากขึ้นจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรคุย หรือว่าเดินทาง หรือว่าจะอะไรก็ตามแต่ขอให้มีการวางแผนนะคะ เพราะว่าการที่เราจะก้าวออกไปในอนาคตนะคะ มัน เป็นเรื่องของอนาคต เพราะฉะนั้นมันเกิดเรื่องราวที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอเลยนะ เพราะฉะนั้นจงมีสติ แล้วก็มีสติสมาธิกับตัวเองด้วยนะคะ คุณพร้อมแล้วค่ะ บางท่านกำลังได้เจอความรักที่จะเข้ามาโรแมนต์นะคะ ชาวราศีกุมภ์ คุณกำลังได้มีใครเข้ามาจีบคุณนะ ได้พบเจอพบรักกับใครบางคนที่ เป็นคนอยู่ไกลจากคุณ อย่างที่บอกไปถูกสเปคต้องตาต้องใจและเธอหรือเขาคนนั้นมีเสน่ห์มากๆ คุณกำลังได้เกิดความรักความโรแมนติกเนื้อคู่กำลังมาค่ะ ถ้าคุณเปิดใจนะคะ แต่ไม่ต้องรีบในความสัมพันธ์นะ เพราะว่าคุณกำลังได้เจอพลังงานที่แตกต่าง แล้วก็เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้น เขาคนนั้นอะที่เห็นเด่นชัดเลยคือ เขาไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์ และเขามาแบบว่าความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น get more information ก็คือเรียนรู้ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆรู้จักค่ะ และคุณจะได้พบ ว่าความรักที่โรแมนติกนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีกุมภ์นะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ